แอบถ่ายสาวๆครับจะจะลอยมาแอบถ่ายสาวๆครับสาวๆมาทำอะไรกันที่นี่สวัสดีสวัสดีดานน้องรถเมย์
เอฟ ซี มาหาค่ะ
เตี้ยป้าด เอฟ ซี ก็มีแต่ว่าเป็นหมอลำแม่ยืนไหม
เบิ้งเบิ้งหุ่นเอฟ
สวัสดีค่ะเอฟซี
ซีกับหุ่น
สวัสดีครับป้าดหุ่นเอฟซี
เบิ้งหุ่นเอฟซีกับหุ่นหมอลำ
ป้าดหุ่นไม่อาจลาดดีดพี่น้องเอ้ยสาวๆหลังเวทีครับวันนี้ เอฟ ซี น้องรถเมย์เนาะ
แมนค่ะ
ป้าดก็มาหอดตะเวนแต่คุณแม่สุภาพมาหอดแล้ว
แม่สุภาพท่านได้มาค่ะ
เอาจะมากับไผสัน
แม่มากับแสบปากแดง
อ๋อมากับแซ่บปากแดงคุณ
รถไม่เอาปลาแดกมาขายเหมือน
อ๋อเออเห็น เอฟ ซี มันซื้ออยู่วันสี่ห้าขวดแม่นบ่
แมนค่ะ
ไปนอนใส่มา
ก็นอนอยู่ห้องนะคะแค่ออกมาก่อนแม่สุภาพไปซื้อค่ะ
คอนโด อ๋อนอนคอนโด
ออกมาก่อนแม่สุภาพแม่สุภาพกำลังนำกลนมา
อ๋อนี่เอาร้อยนอนใกล้ๆนี่
อ๋อค่ะ
ห้าร้อยบาทพุ่นนะ
อ่า
ทำไงได้มันไม่มีที่นอนเมื่อคืนมาถึง
รถแม่ไม่ได้เสียบาทพี่น้อง
ดีใจ
ฟรี
ทวนทวน ปาด
แอร์กาฟรีน้ำกาฟรีเขากาฟรี
เอฟ ซี ในรุ่นเดียวกันเบิร์ดบ่นี่คือเป็นต่างหากแต่
บอค่ะมีแต่น้อง
อ๋อมีแต่น้องเนาะ
อันนี้รุ่นน้องเบิร์ดอันนี้เป็นแม่เป็นแม่ป้าเขา
โอ้ตูตุ้ย <laughs> แม่ป่า
แม่โปค่ะแม่โป
โอ
เบิ้งหุ่น้เบิ้งหุ่นเขานะ
สิมาเบิ่งหมอลำบอก เอฟ ซี มาแรงนี่บ่
มาประจำค่ะวัดแต่มาแถวนี้น้องเขาจะมาหาประจำ
อ๋อ อ๋อหนูหนูมามาดูหมอลำก็เป็นเนาะดี
นั่งพยาบาลพอดีนี่
เด็กสมัยใหม่เบิ่งหมอลำสุดยอดนะ
พยาบาลพอดีนี่ มีแต่หมอมีแต่พยาบาลเลยนี่เป็นหมอลำแท้
อืม เต้ แจมแจมแจม
บ่เป็นหมอลำเลยค่ะหมอแท้ๆพยาบาลแท้ๆนี่
อ๋อฉีดยาให้จักบาทนะบางสันคันฉีดบ่เป็นอ้ายฉีดให้จักบาทได้บ่สัน
เอายาอยู่จ้า
อุ้ยอ้ายพะนะ
เอายาอยู่จ้า
อ้ายพะนะจากอายปากเลย
เอาฟอร์มาลิน รุ่นนี้มีแต่ยาตาย
น้องส้มมาแล้วเหรอน้องส้มสวัสดีค่ะ
อันนี้พอเขาว่ารุ่นนี้มีแต่ยาตายมัน
ฉีดฟอร์มาลินให้ในกันเน่าแป้ว
จะฟอร์มาลินนะวะค่ะ
โอ้ยเอามือแรงมวนๆน้ำกันเด้อมือแรง
ค่ะ
จวดจวดจัดจัดครับมาพอน้องรถเมล์ครับทีมงานพอดีพี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์ที่กำลังสิโอนมาให้นะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีผู้ใดดอกมีแต่สวรรค์เท่านั้นละ <laughs> สวรรค์ดูคลิปนี้ต้องพิจารณาด้วยนะ
อีกแล้วบ่
สหายสหาย
ไอ้ไอ้สาวไอ้สาวอีกแล้วบ่
เอา ส่วนยังก็ส่งค่ารถกลับบ้านแน่วะที
ไอ้ส่งค่ารถน้องกลับบ้านเนี่ย
มึงบ่มีค่ารถมึงมาเฮ็ดหยังวะที
เอากูเอากูอีกแล้วแล้วก็สิว่าเนาะ
อ่า เอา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 
เห็นบ่ มื้อแรกแล้วก็สิมาอีกเด้เสียบ่มื้อแรกแล้วก็สิโอนมาอีก
โอเคโอเค อืมอันนี้พยาบาล
แม่นค่ะ
อันนี้ได้สันอีหยังสันนี่
คนสวยค่ะ
คนสวยแม่นอยู่ดอกไอ้กับว่าอยู่
อันนี้กับหมอค่ะ
ใส่ไฟหมอ
หมอ
หมอลำจะว่าเลยนะเขาเล่นหลายคนแล้ว เอาน่ารักทุกคนเลยนะครับอันนี้คือแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องรถเมย์เนาะ
ค่ะ
เมื่อแรงมวนๆน้ำกันได้ล่ะเด้อ
มือแรงมากเด้อค่ะ มือแรงมือสุดท้ายสำหรับรอบนี้
อืม
เราก็มามาหากันหลายๆที่ตลาดไทยประกันบางพีนะคะมาให้กำลังใจหลายๆได้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
จ้า เวทีกำลังสิแล้วกำลังสิจวดจัดปาดเบิ่มเนาะ
กำลังสิแล้วแล้ว ทุ่มหนึ่งก็เริ่มแล้วค่ะมีรถแห่ทุ่มหนึ่งรถแห่
จ้า รถแห่ก่อนรถแห่ปลาช่วยเนาะ
แล้วก็สองทุ่มก็พอกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพงค่ะ
โอเค อ่าโอเคขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณน้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
ป้าจ๋าลอยผ้าไปรอต่อพี่น้องนะครับผมขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ ขอบอกกันก่อน
จ้าแล้วก็พี่น้องย่างมาทางนี้ก่อนแม่แม่แม่
หันหน้ามา
คุณแม่รถตู้ครับนี่โอ้คุณแม่รถบัสโอ้ย
เอาหันหน้ามาเพิ่นสิไล่เพิ่นให้เงินมาพันหนึ่ง
แม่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  บัตร บัตรนี่ผมผมมันผมสิถามว่า ผมไปซื้อเนื้อแม่ว่างั้น ไปซื้อเนื้อแต่ว่าผมมีเนื้อแม่วันพระแม่แม่
โอ้
พอสิพากันมากินกับทีมงานรถบัสทีมงานเฮานี่ล่ะทีมงานนักดนตรีทีมงานสุขุสุคนเฮานี่ล่ะ
วันพระเต จ้า
บัดนี้เอาหมูแทนได้บ่
ได้
ถามแทน เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ทางอเมริกา
เพิ่นโอนมาให้ติ
ครับเพิ่นโอนเงินมาให้จันร้อยพันหนึ่งไปซื้อหมูซื้อเนื้อนี่ล่ะแต่ว่าไปเบิ่งเนื้อแล้วเพิ่นอยากเห็นจันหวังซอยจุกับซุมทีมงานนี่ล่ะแต่บัดนี้บัด
อืม จ้า
เนื้อบ่มีแม่แม่เอาหมูเนาะ
เอาหมูก็ได้ เอาหมูติดมันน้ำหน่อยจังแซ่บ
เอาสิผม ผมสิมาถามคุณแม่ว่ามีเครื่องเฮ็ดบ่
มี
แนวเฮ็ดแนวย่างเขามีบ่ แนว
บ่มีแต่แนวย่างว่าก็เองฮะ
ทอดเอาบ่ ทอดเอามีบ่แนวทอดแนวหยัง
มี
มีเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอเคคันซั่นผมไปตลาดเด้อแม่เด้อ
เตาแก๊สเตาเกิดก็มีชูโรงชูรสมีหมดแล้วล่ะ
ครับผมโอเคครับแม่ครับได้การครับท่านเดี๋ยวผมไปตลาดเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณครับนี่ครับคุณแม่รถรถบัสทั้งสองคนเลยครับนี่อันนี้คันนี้นะครับคุณแม่คันนั้นสิเป็นรถนักดนตรีนะครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้ว ก็เลยว่าสิไปเอา แนวมาเฮ็ดกินแลงกันนะครับเอาก่อนไปตลาดแวะมาตั้งนี้จะเข้ากันพี่น้อง โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวีดัสครับสุขุสุขคนครับ หมอลำบ่ครับเนี่ย มันบ่ลำครับนอนในเรียนอยู่นี่หมอลำบ่ครับ สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ มาหอดแต่หึงแต่นานปานใดเนาะนี่เนาะ
ถึงมาหอดจ้า
อืมทีมงานนางเอกวิวเพชรพนี นะครับจวดจาดฟาดบึ้มกินข้าวแรงล่ะบ่เฮ้ยจังได
กินแล้วค่ะกินแล้วแรงเลย
พ่อว่า อืมพ่อว่าสิไปตลาด เอาเอาพักผ่อนตามอัธยาศัยจ้า โอ้เมื่อเช้านี่คือจะว่าได้ยินซอยจั่ว
พี่เล็กฝากอันปลาหมึกไปให้อยู่
ปาดผมคือบ่ ยุ่งหลายผมเลยไปนอน เนี่ยไปเปิด
บ่ท่านเนี่ยอ่า
ไปเปิดห้องนอนใกล้ๆนี่ไหม ยุ่งหลายหลาย บาดนี้ไปหาซื้อเนื้ออีก นุ่มนุ่มโตนุ่มโตจากอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้ไปซื้อเนื้อว่าซั่น ก็เลย มันเป็นวันพระ เจ้าว่าสิถามว่าเอาเนื้อมาจะใส่ซอยจูมื้อเช้านี่
พี่เล็กก็มา
โอ้ไปเล็กซื้อมา
พี่เล็กซื้อมา
โอ้
กับแล้วซื้ออัน ซื้อเนื้อมาสองโลกับอันเอาปลาหมึกมาไปให้อยู่หั่น
ครับ โอ้เสียดายเด้
ฝากไว้จานลอยน้ำเด้อซั่น
เสียดายเด้ไปหาอาจารย์วางไม่ ไปซื้อเนื้อใส่เนี่ย
ไปอาบน้ำกันรถน้ำมาเพราะเนี่ยอาบน้ำเพิ่นมือ
สิ เอาครับครับครับ
อาบน้ำแต่พี่ไก่
เอาเอาเอา เอาอาจารย์ตายแม่น้ำบ่ไปอาบน้ำอาจารย์วางไปอาบน้ำบ่ อันเนื้อบ่มีเฮ็ดจังไดเอาหมูเนาะ บ่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งตลาดไทยซะนะ ว้า แน่นอนขนาดว่าอาจารย์หวังว่า ไปจะได้เจโอ้เอื้อยโอ้อายโอ้โอ้จะซื้อหยัง ใส่แนวกิน ก็แนวกินพระเอกการใช่ครับพี่น้องครับ ปลาแดกบองกับหมูฝอยครับพี่น้องนั่นว่า เจ้าหิวข้าวหรือเจ้าบ่มีแนวกิน พอเบิ่งลักษณะเจ้าหิวข้าวเลยนี่
เสา
อืม คือกันล่ะผมก็บ่ทันได้กินว่าแต่ตอนตื่น เอายายพวงเจ้ากินหยังอันนั้น
ขนมเบาหวานเกิน
อ๋อ ไว้ มาสร้างเป็นตาย้านแต่เบาหวานขึ้นมานะ
ของหวาน
โอ้ครับครับเอาเอากินกิน ว่าสิไปหานักกินตลาด กินน้ำกันเนาะ ไอ้ไส้โอ้อัน เอฟ ซี น้องนุ่งน่ะน้องนุ่งหรือไอ้ไส้บ่ฮู้เพิ่นโอนเงินมาให้ว่าจะกินจะจะให้ทีมงานกินซอยจุแต่ว่าเนื้อบ่มี ก็เลยสิได้หมูวันพระมื้อนี้ คิดว่าคุยกับคุณแม่รถบัสแล้วเพิ่นมีแนวย่างมีหยังพร้อมสุดยอดเลย
พอดี
เนาะพอดีไปกินน้ำกันได้เด้อ
เดี๋ยว
ครับผมเอากินซะก่อนเดี๋ยวมันสิหิว
อ่าฮะ
กลายสิเป็นของขน้อยครับเมีย ผมนอนตื่นใหม่ผมก็เลยอยากอาบน้ำแล้วก็ออกมานี่ เอาเอากินกินสั่น ฮะวินมอไซค์ไปตลาดก่อนครับสวัสดีครับไปสวัสดีครับไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไอ้กันไส้เรากินเขา คนหมันมาไล่ที่สุดตัวนี่ไอ้กันไส้เนี่ยมารอบนี้หมันกูหมู <laughs> เออมันยังนอนกันเลือดอยู่นี่ โอ้กินเขาแล้วบ่นี่ก็ดีอือเลือดอยู่นี่ ปุกลูกน้อยเพชรบ้านแพงโอ้เพชรบึงกุยเพิ่นว่า โอ้บ่ไปดอกครับเห็นเสือแดงผมย่านครับผม มาได้ครับลูกพี่ขออนุญาตปาดถามถามจังหวัดนะครับ ลูกพี่ผ่านมานี่อันมองไหนเขาขายเนื้อครับลูกพี่ครับ
ฮะ
มองไหนเขาขายเนื้อครับ
ร้านตัดผมบ่ค่อย
ร้านตัดผมสิมีอยู่เนาะครับตุ้ย โอ้ยเนาะบ่ได้ประโยชน์อิหยังเลยตัวนี้ เออในได้จานลั่นพอดี ไปตลาดปะเฮาปะ ข่อยกำลังหาหมูอยู่ โอ้เจ้าท่านอาบน้ำบ่ โอ้ยขอ บ่มีหมูไปรอตลาดไหม ขอสิส่วน
ผมเฮ็ดเวียกว่าได้แล้ว
เอาเอายาวยาวสนามบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราขอหาผู้ใหม่ไปนำก็ได้ครับครับขอบคุณมากจันรันจันรัน อ๋อไม่ยังสาวๆในกลางเต็นท์มาทันแล้วอยู่ติเดี๋ยวนี้ เอาเต็นท์เพิ่นติเอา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  ว่าเป็นกลางเต็นท์เจ้าของมาทันแล้วอยู่ซั่นติ ปาดอีแม่มามามาเตรียมรถตู้เลยอีแม่แม่ โอ้ยห่วงมาเห็นอีแม่สุภาพมาเตรียมรถตู้เลยครับพี่นางละบ้านสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีน้องเชอรี่ด้วยลูกสวัสดีค่ะน้องเชอรี่มาถึงแล้ว หัวเตตื่นโอ้ยลูกสาวก่อยหัวเตตื่น
ยังกิน
ใส่ละปลาร้าแซ่บปากแดงพี่น้องถามหาหลายๆ ปื๊ดเอาครับพี่น้องโฆษณาจะหน่อยนะครับ ของพี่นางของพี่นาง
แซ่บ ของแท้ค่ะ
ของแท้ครับของปลอมสิบ่เป็นจังซี่นะครับ
ของปลอมสิว่ามันแบบนี้
อันรถตู้แกหยังเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ แกเจ้าของเพลงสัมภเวสีนี่ตัวเนี่ย
แกแฟนคลับแฟนคลับ
ใช่แม่สุภาพมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาจอดรถจอดล่าก่อน พาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนสิไปซื้อของตลาด มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน น้ำกันมื้อแรงนี่นะครับพี่น้องครับโอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้จะลอยมือตื่น นะครับเสียงอาจสิแหบสิแหงในจักน้อยนะครับ
ตรงเลย
ใส่ละเต้นน้องรถเมล์อยู่ใส่ละลูก นี่เหรอ อ๋อเดี๋ยวพี่สวรรค์ก้านจันดูคลิปนี้คงคิดมากแล้วปวดหัวแล้วล่ะพี่ว่า
โอ้ย ผู้อื่นก็โอนมาได้เด้
โอ้ผู้อื่นก็โอนมาได้มาเป็นหยังดอกสหายสวรรค์เอ้ยน้องเมย์เบาเล่นซื้อดอก
สี่สามเจ็ดศูนย์หกห้าเก้าเก้าศูนย์หก
โอ้ย
กนกออนามงศา
ไปดีกว่า แกเลาะมาตั้งปีมาแล้วมาแล้วมาเด้อบาดนี้พระสิพาข่อยไปตลาดจันชาติจันใจจัน
ไปใจไหมตลาด
อาจารย์ โอ้ท่านสงดู
มันเก่าโพดคิดไปทั้งบ่ได้ดอก
จัน จันหวังว่าอันนี้ยังก็ขันบ่มีขันบ่มีซีนเอาเงินมาปั่นกันซะจัน <laughs> ก็เลยว่าจานชาติแล้วจะกินหมู
นั่งถ่ายกินอยู่แล้วพอดี
แน่แน่
เขาเศร้าเขาสวย
โอ้ยพ่อเอ้ยใจเย็นๆพ่อ ใจเย็นกำลังสิไปนี่กำลังสิไป กำลังสิไป โอ้ยพากัน
ว่าจะเฝ้ากินเขาจะเฝ้ากินเขา
เออก็ยังมาอยู่ พุ่นน่ะพากันอาบน้ำสนั่นสะเรื่อง คือว่าแล้วเนาะตกยามแลง
บอกเขาแตะหมู่ว่านนี่ว่าอย่าเฝ้ากินเขาอย่าเฝ้ากินเขา
เออก็บ่ทันกินอีหลี
เขาก็บ่ได้กินห่างท้องขาซีนอันร้อยเนี่ย
วันพระได้มื้อนี้พ่อ วันพระเด้อ จะว่าข่อยว่าอยู่เด้อเนี่ย
สินบ่ใหญ่ดอก
ศีลบ่ใหญ่ศีลน้อยติแต่ว่าอยู่ตลาดเจ้าคือบ่มีซั่นน่ะเจ้าว่า
งัวกับหมูมันผ่าก็ขาบ่
หมูเขาเจ้าขาได้
ขาได้
อืมแต่ว่าพระเขาเจ้าวันพระนี่เขาเจ้าบ่ขางัว บ้านเฮาคือกันตัว
ลุงครับแม่
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกจะเข้าก่อนจังสิมาเฮ็ด
นั่น อันนี้เขาเช้าหรือเขาเที่ยงนี่ ถ้าเขาเช้าก็ต้องเห็นกินซอยจูแหละมื้อเช้านี่
เขาเที่ยง
ลูกพี่พี่เล็กฟรีดอมเล่าเราซื้อเนื้อมามื้อเช้านี่
เที่ยงน่ะเขาเศร้า
บ่
ครับ
อืม พี่เล็กฟรีดอมอ้ายไส้เราซื้อเนื้อมามื้อเช้าพากันได้ซอยจูเห็นแม่ลำเผาจันตายลงคลิปอยู่กับจันนุ่มแม่นบ่จันนุ่ม
ผมลงคลิปก้อยกุ้ง
มื้อเช้านั่นเด้
แม่น
โอ้เห็นพี่เล็กพี่ดอมนั่งอยู่นะ เอาเอาโอเคโอเคคำสั่น กินข้าวแล้วไปตลาดน้ำก่อยเจ้าจานร่อง
ว่านั่นแหละมาเมื่อ
ว้า ตายห่าเราจะได้ไปผู้เดียวหรือตัวสั่นนี่ มีแต่ผู้เก่า
อัดอัดก้อยอาจสิไปน้ำเป็นลูกศิษย์ผู้ตรวจท้อง
ๆเจ้าไปน้ำข่อยบ่สัตว์จานนุ่มเอาละครับมีอาสาละครับเย้ ได้แล้วคันคันคันเจ้าบ่ไปก็สิส่วนป๋าหน่องไปน้ำ <laughs> โอ้ยจะแม่นยิ้มงามเนาะป๋าหน่องเนาะ <laughs> ป้าสันจานนุ่มเฮาไปมันสิคำ ได้แล้วครับพี่น้องคนไปตลาดน้ำเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนไปตลาดครับจานนุ่มครับไปเลย